มีกี่คนในที่นี้ครับ ที่อยากจะประสบความสำเร็จตามที่หวังตั้งใจในระยะเวลาที่ต้องการ เชื่อเถอะครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันเป็นนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร มันไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงครั้งเดียวในชีวิต คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะมีนิสัยเหมือนกันนะครับ ก็คือนิสัยเศรษฐี นิสัยเศรษฐีคืออะไรครับ พวกเขาทำอยู่เป็นประจำ นิสัยก็คือพฤติกรรม หรือสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประจำ หรือสิ่งที่สมองเนี่ยมันคุ้นชินอยู่แล้ว เช่น คุณตื่นขึ้นมาคุณแปรงฟันใช่ไหมครับ นั่นล่ะ คุณก็รู้ตัวเลยว่าคุณต้องไปแปรงฟันอาบน้ำเป็นกิจวัตร อันนี้เป็นต้น นิสัยเหล่านี้เนี่ยมันสร้างขึ้นได้ครับ ตอนที่เราเกิดมาเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องแปรงฟันใช่ไหมครับ แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกว่าเอาลูกตื่นเช้ามาต้องแปรงฟันนะ ก่อนนอนก็ต้องแปรงฟัน อ่ะเราแปรงวันละสองครั้ง อันนี้เป็นต้น มันคือสิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญชีวิตของเรา ถ้าเราเนี่ยมีนิสัยเดิมๆ แน่นอนครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ แต่ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยได้ ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ว่าเราจะรับได้กับความเปลี่ยนแปลงนั้นไหม เชื่อเถอะครับว่าคนส่วนมากเนี่ยไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเอาซะเลย เพราะว่ามันมีอะไรที่มันหนักมากเกินไป เช่นบางครั้งคุณบอกว่าคุณอยากจะลดความอ้วน และอยู่ๆเนี่ยบอกให้คุณอดข้าว คุณคิดว่าคนที่เขาเนี่ยอยากจะผอมเนี่ยเขาจะอดข้าวทันทีไหม แน่นอนครับ มันอาจจะอดได้นะช่วงหนึ่ง แต่พอที่เลิกอดเนี่ยโอ้โหแบบแตกไปเลยครับหมูกระทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินไป แต่ให้เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ดูเล็กน้อยครับ เริ่มจากทีละเล็กๆนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายที่คุณต้องไปไขว่คว้า แต่มันเป็นระบบของการพัฒนาบางอย่าง คุณเนี่ยสามารถทำได้ครับ มันเป็นเรื่องง่ายมาก เพียงแค่คุณเนี่ยให้คุณค่ากับเป้าหมายในชีวิตคุณ เท่านั้นเองครับ มันเป็นเรื่องของคุณค่าที่คุณให้กับเป้าหมายที่คุณอยากจะได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายคุณคืออะไรครับ ที่คุณจะให้คุณค่าที่คุณจะต้องทำมัน การเริ่มต้นเนี่ยจากการทำอะไรบางอย่างเล็กๆเนี่ย มันจะช่วยให้คุณมีชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่จบ โอเค คุณอาจจะเริ่มอ่านจากสองหน้าสามหน้าก็ได้ครับ แล้วคราวนี้คุณทำอย่างเงี้ยไปสักอาทิตย์หนึ่ง พออาทิตย์หน้านะครับ เพิ่มบวกหนึ่งเข้าไป ก็อาจจะเป็นสี่หน้า อันนี้เป็นต้น คุณค่อยๆเริ่มจากนิสัยเล็กๆครับ ทำให้มันคุ้นชิน เหมือนตอนที่เราเนี่ยฝึกแปรงฟันตอนเด็กๆนั่นแหละ ตอนเด็กๆเนี่ยบางครั้งเราก็ร้องไห้งอแงไม่ยอมแปรงฟันใช่ไหมครับ แต่พ่อแม่บอกว่าไม่ได้ จะต้องแปรงฟันนะเช้าเย็นเดี๋ยวจะฟันเน่านะลูก เดี๋ยวจะฟันผุนะลูก อันนี้เป็นต้น เราก็แค่อาจจะโหดกับตัวเอง สักตอนแรกแค่นั้นเองครับ แต่พอคุณคุ้นชินเนี่ยคุณก็จะทำมันได้เอง ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณจะไปแข่งกีฬานะครับ อยู่ๆปุ๊บคุณเข้าไปในสนามคุณวิ่งแข่งเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ ขาก็จะเป็นตะคริวเอานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพอนักกีฬาเนี่ยเขาไปถึงสนามแล้วพอใกล้แข่งเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง เขาจะเริ่มออกไปวิ่งไปวอร์มละ เพราะโอป้าก็เป็นเหมือนกันนะครับ โอป้าก็ไปวิ่งไปวอร์มเหมือนกัน ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพัฒนาตัวเองเนี่ยเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วหรอก็ ผลที่ได้ก็คือเราจะก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมครับ สามสิบเจ็ด เท่า นิสัยเนี่ยมันเปรียบเสมือนการสะสมดอกเบี้ยนะที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆลองมองย้อนกลับไปนะครับสองปีห้าปีสิบปีคุณจะเห็นชัดว่านิสัยที่ดีและนิสัยที่แย่กว่าที่คุณทำอยู่เป็นประจำมันให้ผลลัพธ์กับคุณยังไงบ้างนิสัยเนี่ยมันเปรียบเสมือนการสะสมดอกเบี้ยครับจากการที่คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นทุกวันแล้ววันนี้คุณสะสมนิสัยอะไรอยู่ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองช้ามันทำให้เราเนี่ยไม่สนใจผลกระทบที่เกิดขึ้นครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารไม่สุขภาพดีวันนี้คุณก็คงไม่เห็นน้ำหนักพุ่งทีเดียวเยอะๆภายในวันเดียวหรอกครับการตัดสินใจลงมือทำแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่ามันจะดีแย่คุณจะค่อยๆสะสมมันไปแน่นอนครับคุณสะสมอะไรล่ะเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่เราก็อยู่ที่ว่าเราสะสมนิสัยอะไรของเราผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากการที่คุณสะสมนิสัยของคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรวัดความสำเร็จก็คือสิ่งที่คุณสะสมเอาไว้สิ่งที่เราเลือกทำในแต่ละวันจะเป็นตัวทำนายชีวิตของเรานิสัยเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะครับเพราะว่านิสัยที่ดีในระยะยาวจะเป็นเพื่อนที่ดีของเราและนิสัยที่ไม่ดีก็จะเป็นเพื่อนที่ไม่ดีของเราด้วยเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นดังนั้นทุกความพยายามเนี่ยมันไม่เคยสูญเปล่าหรอกครับแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นให้คุณทำต่อไปเถอะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ทุกสิ่งมีจังหวะของมันเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำไปเรื่อยๆคุณอาจจะเจอจังหวะของคุณก็ได้สิ่งที่เราทำตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเห็นผลลัพธ์ในทันทีหรอกครับคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างกล้ามเนื้อคุณสร้างภายในวันเดียวได้ไหมครับก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากมีกล้ามเนื้อคุณก็แค่ต้องออกไปยิมครับจงลืมเป้าหมายแต่มุ่งไปที่การลงมือทำมากกว่าหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับที่พี่ๆหลายคนเนี่ยสร้างเป้าหมายไว้เงินแสนเงินล้านโอ้โหขายของได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเนี่ยบางครั้งก็ทำให้คุณไปไม่ถึงครับเพราะว่ากระบวนการหรือวิธีการเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลยคุณไม่เคยสร้างรูทีนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสร้างนิสัยได้ก่อนเป็นไปได้ครับว่าเป้าหมายคุณเนี่ยก็อาจจะชัดเจนขึ้นด้วยแต่กระบวนการที่ดีก็คืออยากจะให้เซตตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำนะครับคือคุณเนี่ยกำหนดเป้าหมายคุณมาก่อนว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แล้วคุณก็กำหนดวิธีการที่ชัดเจนนะครับว่าคุณจะทำอะไรในระยะเวลาเท่าไหร่ทำกับใครใครเป็น partner หรือจะทำอย่างไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันใช้สำหรับการกำหนดทิศทางนะแต่ว่าการลงมือทำเนี่ยมันใช้สำหรับการสร้างความก้าวหน้าครับวิธีการที่คุณจะประสบความสำเร็จก็คือคุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงชัดเจนและปฏิบัติได้คุณใส่กรอบระยะเวลาด้วยนะครับการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันมีอยู่สามระดับนะครับได้แก่ระดับสัมฤทธิ์ครับก็คือการลดน้ำหนักระดับกระบวนการก็คือคุณไปออกกำลังกายระดับอัตลักษณ์นะครับก็คือเราเชื่อว่าเราหุ่น firm ได้จากการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นถ้าอยากเปลี่ยนนิสัยต้องทำสามอย่าง คือคิดก่อนนะครับ คิดมันขึ้นมา แล้วก็ทำ พอทำเสร็จก็แค่เชื่อนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็แค่ต้องทำซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องหลังกระบวนการทำทุกอย่างก็คือระบบความเชื่อและความเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนพฤติกรรม คุณอาจจะเริ่มต้นที่ความเชื่อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเชื่อว่าการออกกำลังกายจะทำให้คุณมีซิกแพค ก็อาจจะทำให้คุณไม่ออกกำลังกายก็ได้นะครับ เหมือนที่โอป้าก็เชื่อว่าถ้าโอป้าไปต่อยมวยเนี่ย เดือนเดียวน้ำหนักก็ลดแล้ว เพราะว่าก็เคยทำแบบนั้นมาก่อนแล้ว เป็นต้นครับ นิสัยของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นความเชื่อ วันนี้คุณมีนิสัยอะไรครับ ดีหรือไม่ดี คุณมีนิสัยลงมือทำทันที หรือว่านิสัยผัดวันประกันพรุ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนเราเชื่อในแบบที่เป็นตัวตนของเราจริงๆแล้วเราก็ เราก็มักจะแสดงออกไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่เราเชื่อด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเชื่ออะไรครับ การลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดแย้งกับตัวเรา มันไม่อาจจะคงอยู่ได้ตลอดไปหรอกครับ เช่น ต้องการมีสุขภาพดี แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับความสบายมาก่อนความสำเร็จ เราก็จะเลือกการพักผ่อนมากกว่าการออกกำลังกายซะอีกครับ ยิ่งคุณภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวตนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะมีแรงจูงใจให้คงนิสัยที่เสริมให้ตัวเองเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้น เช่น คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในหน้าตาดี ภูมิใจในหุ่นสวย คุณก็จะทำให้มากขึ้นมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใช้ในเรื่องของการชื่นชมตัวเองก็ได้ เวลาที่คุณทำอะไรสำเร็จนะครับ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างนิสัยที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มสร้างนิสัยเพราะว่าเรามีแรงจูงใจก็ได้นะ อย่างที่บอกการชื่นชมก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจ แต่อย่างที่บอกครับ สิ่งที่จะทำนิสัยได้นั้นจะต้องอย่างต่อเนื่องด้วย ถ้าเกิดว่าคุณมีแรงจูงใจแล้ว แต่คุณก็ไม่มีแรงจูงใจอย่างต่อเนื่อง หรือคุณไม่มีความเชื่อหรือการลงมือทำต่อเนื่อง สิ่งเหล่านั้นครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในตัวตนของเราเท่านั้น การที่คุณจะสร้างนิสัยเนี่ย คุณจะต้องสร้างวงจรมันขึ้นมาก่อน ก็คือสร้างปัจจัยกระตุ้นก่อน เช่น คุณอยากจะตื่นนอนแต่เช้าครับ คุณก็ตั้งนาฬิกาปลุกที่มือถือของคุณเลย ตั้งเป็นเสียงเตือนข้อความ จากนั้นคุณสร้างความปรารถนาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องสร้างความอยากรู้ว่าข้อความอะไรส่งมา หรือมันเป็นเสียงอะไรกันแน่ คุณอาจจะตั้งเสียงที่แปลกออกไปเวลาที่ปลุกคุณนะครับ เป็นต้น จากนั้นเนี่ยก็ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จนะครับ เวลาที่ร่างกายของเราจิตใจของเราเนี่ยทำอะไรสำเร็จ มันต้องการการชื่นชมครับ ถ้าเราให้รางวัลหรือลงโทษอย่างเหมาะสมแล้วล่ะก็ เราจะทำให้ตัวเรามีนิสัยที่ถูกต้องตามที่เราต้องการได้นะครับ สมองของเรานี่มันแปลกมาก มันเป็นเครื่องตรวจจับรางวัลและความพึงพอใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณให้รางวัลมันบ่อยๆ มันก็จะสร้างนิสัยที่ดีมากขึ้นมากขึ้น ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่โอป้าบอกว่า คุณชมตัวเองว่าคุณหน้าตาดี หุ่นสวย คุณก็จะอยากออกกำลังกายมากขึ้นมากขึ้นนะครับ กฎการสร้างนิสัยที่ดีก็คือ คุณจงทำให้พฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยเห็นชัดเจน น่าดึงดูดให้ง่าย และน่าพึงพอใจ นิสัยเนี่ยจะต้องง่ายเข้าไว้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ให้สร้างนิสัยง่ายๆเล็กๆก่อน เช่น คุณจะลดน้ำหนัก คุณอาจจะไม่ต้องไปถึงขนาดวิดพื้น คุณอาจจะลองจ็อกกิ้งอยู่กับที่นะครับ ประมาณสักห้านาทีก่อน อย่าเพิ่งไปทำครึ่งชั่วโมงเลยครับ ถ้าเกิดโอป้าเนี่ยจะต้องลดน้ำหนักแล้วไปวิ่งครึ่งชั่วโมง โอป้าก็ไม่วิ่งเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าห้านาทีอาจจะทำครับ คุณค่อยๆเริ่มจากห้านาทีนะ เวลาเริ่มนิสัยเริ่มจากเล็กๆนะครับ แล้วค่อยๆเปลี่ยนมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณนะครับลองเขียนรายการกิจวัตรประจำวันทั้งหมดออกมาหน่อย ว่าคุณตื่นกี่โมงทำอะไรต่อจนถึงเข้านอนครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็สร้างนิสัยว่าคุณจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร ระบุระยะเวลาเข้าไป จากนั้นคุณก็สร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมครับ เช่นคุณอยากจะไปออกกำลังกายนะครับ แล้วพรุ่งนี้คุณอยากจะไปวิ่งใช่ไหมคุณอาจจะเตรียมชุดกีฬาแล้วก็รองเท้าเอาไว้ครับใกล้ๆกับคุณนะครับ หรือเป็นจุดที่คุณตื่นขึ้นมาจะไปแปรงฟันแล้วคุณมองเห็นได้ ถ้าสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้อบางครั้งเราก็ไม่ทำมันหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการสร้างนิสัยใดก็แล้วแต่นะครับในชีวิตทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเอื้อต่อนิสัยคุณด้วย ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าวิธีการนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็พิมพ์คำว่าเป็นประโยชน์ให้ด้วยนะครับ โอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช nlp สวัสดีครับ